สวัสดีเจ้า วันนี้จะจวนกู้คนมากิ๋นอะโวคาโด โอ้ เสียงจ้อนเสียงส้อมดังขนาด อะโวคาโดสายพื้นเมืองนะเจ้า ซื้อมาตะวานี่ กิ๋นกับอันน้ำจิ้มทะเล น้ำจิ้มทะเลนี่เยียะคนเดียวเนาะ มีอันพริกหอม พริกหอม หอมขาวนะเจ้า แล้วก็อัน แม่มัน โอ้ย สุมาเต๊อะ มันต๋าย มันกระโดด นี่เฮาหลอกเอา มันก่อนใจ๊มีดอันมา อันเปิดกล่องพัสดุ โดนติ๊กต็อกปิดกั้น มันเพิ่งเห็น เจ็บหัว อันนี้ก็เลยหลอกเอา กิ๋นกับหอม หอมแดง อันนี้หยัง พริกหอมกระเทียม พริกกระเทียม มะนาว น้ำป๋า เยาะน้ำต๋าลหื้อหน่อย ตำ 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 ตำไป มีน้ำจิ้มทะเลธรรมดาก็ แต่ลำ สบาย สุมาจะใส่ชุดนอนแหมแล้ว อันนี้ข้าวเจ้า ข้าวตอน บวกกั๋นเจ้า ใจ๋ซามยามเจ๊า คนฮ้องจะเอี้ย ลำขนาดเลยอะ เดี๋ยววันนี้จะไปเซาะซื้อแหมกำ อันนี้ได้มาแก่นนึ่ง เอามาลองผ่อก่อนว่ามันลำก่อ สายพันธุ์นี้บ่เกยกิ๋นนี่นะ ใจ๊มีดแล้วอะ ใจ๊มีดติ๊กต็อกเปิ้นปิดกั้น บางคนนี่เอามีดสับนู่นสับนี่ ปะโธ่ สับกบสับเขียด ปั๊บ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  ได้ยอดวิวเป๋นล้าน เฮาแค่เอามีดมาแกะกล่องได้ ปิดกั้นเฮาอะ โมโห กิ๋นจะอี้ดีกว่า แกะเอาหลอกเอา ลำอย่าบอกใผ ลำตี้สุดในสามโลกเจ้า ลองเถอะเน่อ อาหารเพื่อสุขภาพ อะโวคาโดมีประโยชน์เต้าใด เฮากึ๊ดว่าทุกคนฮู้เนาะ มี ฮู้กั๋นกู้คนแหละ แต่บางคนบ่มัก เพราะว่ามันจ๋าง มันบ่มีรสชาติเอี้ย บางคนเปิ้นก็เอาไปกิ๋นกับน้ำผึ้ง แต่เฮาบ่เอาเจ้า เฮาเอากิ๋นกับอัน ล้างแล้วนะ จะไปดำอ่ะ เฮาเอากิ๋นกับน้ำจิ้มทะเล น้ำจิ้มซีฟู้ดเอี้ย อันนี้นะ ปอละ ปอละ เพ้อ เฮ้ย โบ๊ะบะแฮม ไปละ บ๊ายบายเจ้า